มาดูค่ะคลิปนี้นะคะเราจะทำทรงแหลมนะคะ ทรงแหลม เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำไมคะ วัดกึ่งกลางของเล็บก่อนนะคะ สายตาเราไปที่กึ่งกลางของเล็บ ทรงแหลมเราก็จะตัดตรงนี้ออกมา ค่ะ ตัดตรงนี้ให้แหลมก่อน ทำปลายให้แหลมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมายุ่งกับส่วนนี้นะคะ อย่าเพิ่งยุ่งนะคะ เอาตรงนี้ ตะไบตรงนี้ออกให้แหลมก่อน นี่ค่ะ วางตะไบ ส่วนนี้แหลมก่อนนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ เราจะได้ทรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ สังเกตได้ว่าเราจะได้ทรงนี้ก่อน พอได้แบบนี้แล้ว เราก็มาตะไบส่วนนี้ค่ะ แหลมแต่ว่าจะให้ตรงนี้เขาโค้งนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แหลมแบบตัดมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลายเล็บเขาจะเหลือนิดเดียว ทรงที่มันน่าดูก็คือ ตรงเนี้ยจะออกหน่อยนึงให้เขาโค้ง ค่ะ เราก็มาจับตะไบแบบนี้เลยค่ะ ตะไบส่วนนี้นะคะ ตะไบส่วนนี้ออกก่อน อย่าเพิ่งมายุ่งกับตรงนี้นะคะ เราตะไบส่วนนี้นะคะออก จับตะไบสีลาก ไปลากกลับค่ะสีเลย แล้วก็มาเก็บงานตรงนี้สังเกตได้ไหมคะว่าตรงนี้มันจะโค้ง ตะไบเก็บงานนะคะ ลงแบบนี้ไม่ได้ตะไบออกนะคะ เก็บงานด้านล่างนิดเดียวค่ะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ เขาจะมีความโค้งแบบนี้นะคะ ให้ดู แหลมแต่ว่าโค้งตรงนี้ยังไม่ได้ออกนะคะ เอาแต่ฝั่งนี้ออก มันจะไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ มันจะโค้งแบบสวยงามเลย มาฝั่งนี้ เราเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ ดูนะคะ สังเกตที่จะออกคือตรงนี้นะคะ เราจะเอาตรงนี้ออกค่ะ จับแบบนี้นะคะ 4 นิ้ว นิ้วโป้งอยู่แบบนี้ วาง ลาก ตรงนี้ ไปกลับค่ะ สีเลยค่ะ ไปกลับ ไปกลับ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเก็บงานด้านล่าง นิดเดียวพอ เราก็เอียงตะไบเรานะคะ เอียงเพื่อจะเก็บมุมด้านบน หรือถ้าไม่เอียงเราก็ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็เก็บ เราก็มาดูก่อนที่เราจะเก็บงาน 100% นะคะ มาดูทรงเล็บก่อน มาเช็คทรงเล็บก่อนว่ามันได้ไหม ปลายมันตรงไหม เราก็เช็คก่อนนะคะ ถ้าตรงไหนยังไม่ตรง เราก็มาตะไบอีก ค่อยๆตะไบออกนะคะ อยากให้ตรงปลายแหลมนิด เอาตรงปลายแหลมออกนิดนึงก็ได้นะคะ ตะไบ ทำปลายแหลมต้องระวังตรงปลายด้วยนะคะ ระวังช่วงนี้ค่ะ ค่ะ ระวังช่วงนี้ เดี๋ยวมันจะหายไป ค่ะ ปลายแหลมอาจารย์จะให้ตรงนี้โค้งนะคะ จะไม่ตัดตรงมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าเล็บยาวเราตัดตรงได้นะ แต่ถ้าเล็บสั้นอ่ะ เราไปตัดตรงแบบเนี้ย มันจะไม่สวยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ห้ามนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกนะคะ ใครจะทำก็ทำได้นะคะ แต่อันเนี้ยทรงแบบเนี้ยทาสีออกมาแล้วเขาจะสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีความที่แบบโค้งนิดหนึ่ง ปลายก็แหลม เวลาเราทาสีออกมาเขาจะสวยมากค่ะ นี่ ถ้าอยากตัด ตรงก็คือตรง ตัดเอาโค้งตรงนี้ออกค่ะ ตัดตรงมาเลย แต่สำหรับอาจารย์เราก็คือไม่ชอบค่ะ มันเหลือตรงนี้นิดเดียวค่ะ หน้าเล็บเหลือแคบมากเลย มันจะไม่ ความชอบของใครของมันนะคะ บางคนก็ไม่ชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นตะไบได้หมดนะคะ เพียงแต่ถ้าจับตะไบเราดูให้ดีค่ะ องศาก็ต้องได้ แล้วเวลาเราลบเหลี่ยมลบคม เราใช้บัฟนะคะ มาลบคม ตรงนี้ตะไบ วางแบบนี้ค่ะ นี่ตะไบออก บัฟตรงนี้ออกค่ะ ไม่ให้แบบมันคมมากเกินไป เพราะแหลม พอมันแหลมแล้วมันก็จะคมมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็ใช้บัฟข้างที่มันละเอียดนะคะ ค่ะ เอามาถูให้มัน ถูลบคมค่ะ มันจะได้ไม่คมเนาะ เก็บงานด้านล่าง ค่ะ ตัวนี้ได้แล้วนะ ทรงเหลี่ยม ดูด้านล่างนะคะ